ก็สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมช่องไปตาม-รมณ์ สำหรับวันนี้อากาศดีๆครับ เราก็จะออกทริปกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะไปเที่ยวทะเลกันนะครับ ซึ่งได้นัดเพื่อนไว้แล้ว คาดว่าจะไปที่จังหวัดสงขลานะครับก็ยังไม่มีแผนที่ชัดเจนนะครับ
แต่ก็
มีแค่จุดหมายไว้คร่าวๆครับผม ตอนนี้ผมก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางกันแล้วครับผม ไปกันเลยครับ เหตุผลที่ผมใช้รถยนต์ในวันนี้นะครับ ก็เพราะว่าผมได้นัดไปรับพี่หิน Stone Camping ไปออกทริปด้วยกันนะครับ และผมก็ต้องพาน้องหมา ซึ่งนั่นก็คือเจ้าซูโม่ไปด้วยครับ รถยนต์จึงเป็นทางออกที่สะดวกที่สุดสำหรับทริปนี้ครับ เพื่อนร่วมทริปของผมก็จะฟินๆหน่อยนะครับ ได้ออกไปเที่ยวข้างนอกครับผม มีการโบกสะบัดหางโชว์ด้วยครับ ผมก็ได้ขับรถไปตามเส้นทางหลักนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่จังหวัดสงขลา โดยผมใช้ความเร็วในการขับขี่รถยนต์ไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และก่อนออกเดินทาง ผมก็ได้เช็คสภาพรถ ดูลมยางรถ และก็ดูความพร้อมของรถก่อนออกเดินทางแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ขับรถ เข้าสู่เขตจังหวัดสงขลาแล้วครับ จากนั้นครับผมก็ขับรถไปตามเส้นทางเรื่อยๆครับ โดยบริเวณสองข้างทางก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ที่เป็นต้นยางพาราสวนยางพารา และก็ภูเขา ที่สวยๆอีกหลายลูกเลยนะครับ ก็ขับตรงไปเรื่อยๆเลยครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ขับรถมาถึงที่พักของพี่หิน Stone Camping เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อสักครู่ก็เก็บของขึ้นรถไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ มาสั่งข้าวเพื่อที่จะทานข้าวก่อนนะครับจะได้มีแรงออกเดินทางต่อครับผม ก็ตอนนี้พี่หินกำลัง จัดการกับธุระส่วนตัวอยู่นะครับเดี๋ยวสักครู่ก็น่าจะมานั่งทานข้าวด้วยกันครับ เดี๋ยวเราก็จะทานข้าวกันที่นี่แล้วก็ จะคุยเรื่อง จุดหมายต่อไปแล้วก็เพื่อที่จะออกเดินทางต่อครับผม พี่หินของเราก็เดินมาถึงแล้วนะครับ
เหนื่อย
รอผมนานไหม
ไม่นาน ผมเพิ่งลงมาแล้วก็โทรหา แต่ตอนแรกรอบแรก กับรอบสองมันอยู่บนห้อง ไปแคมป์ที่ไหนครับ ที่ไหนที่จะ
เจ้าของร้านเขาก็มาถามนะครับ ว่าเราจะไปที่ไหนกัน แล้วผมกับพี่หินก็หัวเราะกันเพราะเรายังไม่รู้เลยนะครับ ว่าจะไปที่ไหนกัน แต่ก็
มองหน้าเลิกลัก
ให้ออกมาได้ให้ได้ออกมาก่อนครับ ตอนนี้ หลังจากที่ ทานข้าวกันเสร็จแล้วครับ เราก็จะ ไปยัง เป้าหมายต่อไป ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนนะครับ ที่ไหนพี่หินไปที่ไหนต่อ
ไป ทะเลสาบสงขลาเอ้ยไม่ใช่ทะเลสาบโทษที
ทะเลสาบเลยเหรอ
ทะเลสงขลา ไปหาดชลทัศน์ก่อน
เราก็จะไปดูจุดกางเต็นท์ของเราก่อนนะครับว่า
ไปหาพื้นที่ปักสมอก่อน
หาที่พื้นที่สำหรับ กางเต็นท์ก่อน ไม่รู้ว่าจะได้เป็นที่ตรงไหน งั้นก็ ไปกันเลยครับ
Let's go พี่โจไปตาม-รมณ์นะครับแล้วก็น้องซูโม่นะ เราก็จะเดินทางไปที่ ชายหาดชลทัศน์ก่อนนะเพื่อไปดูพื้นที่กางเต็นท์ก่อน นะครับแยกแดง ตรงครับ เส้นทางง่ายๆเลยตรงๆอย่างเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะไปเจอกันที่นั่นเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ ทางไปได้ซ้ายเลย ซ้ายเสร็จแล้วเข้าขวา
ตอนนี้เรา ก็เดินทางมาถึงที่ แหลมสมิลาแล้วนะครับผม ดูสภาพอากาศแล้ว ในวันนี้น่าจะไม่มีพายุเข้านะครับ ซึ่งก็เป็นผลดีต่อผมที่จะได้กางเต็นท์ที่นี่ครับผม ก็จะเห็น ชายหาดอยู่ ด้านขวามือนะครับ แนวต้นสนที่อยู่ริมชายหาดก็จะช่วย ให้ร่มเงานะครับ เพื่อที่จะ อากาศในช่วงกลางวันมันจะได้ไม่ร้อนครับผม เหมาะแก่การนั่งพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ ปล่อยอารมณ์ไปตาม ริมทะเลนะครับ
มันจะหลุดออกไปทั้งตัวแล้วนะเนี่ย
ตรงไหนตรงนู้นใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย ขอนไม้นั่นนะ
เมื่อเดินทางมาถึงแล้ว เราก็ไม่รอช้าที่จะเดินสำรวจพื้นที่ ริมหาดชลาทัศน์จังหวัดสงขลา และเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาให้ได้รับชมกันนะครับ ในความเห็นของผม หาดชลาทัศน์แห่งนี้ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งชายหาดที่มีความสวยงาม อากาศสดชื่น เหมาะแก่การมาพักผ่อนกับเพื่อนๆ หรือครอบครัว หรือสำหรับสายแคมปิ้ง ก็สามารถมากางเต็นท์นอนเพื่อสัมผัสกับ วิวทิวทัศน์แนวต้นสนและชายทะเลที่มีน้ำใสๆ ไกลสุดสายตาได้เลยนะครับ การเขียนไดอารี่บันทึกเรื่องราวต่างๆ รวมถึงประสบการณ์ของผมที่ได้ไปพบเจอสถานที่และผู้คนใหม่ๆ ถือว่าเป็นการบันทึกความจำอีกรูปแบบหนึ่ง ทำให้ผมไม่พลาดที่จะจดจำสิ่งเหล่านั้นไว้ได้ และหวนกลับมาอ่านก็เหมือนได้ไปเยือนสถานที่แห่งนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ ตอนนี้ผมกับพี่หิน เราก็อยู่กันที่ แหลมสมิลาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอให้อากาศเย็นลงนะครับ เพราะแดดช่วงกลางวันนี่ร้อนมากเลยครับ ไม่มีเมฆเลยครับ อากาศดีนะครับ ลมพัดมันช่วยรีแลกซ์ได้นะครับ นั่งเย็นนั่ง ดูคลื่นพัดเข้าฝั่งเย็นๆครับผม คือเมื่อวาน มีพี่ที่อยู่เขาพื้นที่ใกล้เคียงแกก็เตือนว่า วันนี้น่าจะมีพายุเข้าอีกลูกนึงนะครับ ที่ฟังจากชาวเรือครับเย็นเราก็จะมีกิจกรรม
ตอนเย็น
ทำอาหารกินกันที่นี่นะครับ ก็รอดูตอนเย็นอีกทีครับผม ครับ ตอนนี้เราก็มี เสบียง ที่เพียงพอสำหรับ เย็นนี้และพรุ่งนี้แล้วนะครับ ตอนเย็นเราก็จะมี ย่างไส้กรอกและก็ย่างไก่นะครับ ก็มีผลไม้ครับผม มีขนมปังมีเม็ด แตงโมเม็ด ฟักทองนะครับ
วางไปแล้ว วางไปเอง
ครับ เมื่อสักครู่ก็นั่ง แทะเม็ดแตงโมกันอยู่นะครับ ก็ได้มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โทรมานะครับ
อินโดนีเซีย
จากอินโดนีเซียนะครับผม ก็คือโทรมาจากอะไรนะเขาบอกว่าจากไหนนะ
ด่านศุลกากร
ด่านศุลกากรเลย
คุณมีเอกบอกว่าคุณมีเอกสาร จาก เอาเริ่มต้นนะ สวัสดีค่ะ จากด่านศุลกากร คุณมีเอกสารสำคัญที่ยังไม่ได้เซ็นรับ ให้กด 9 เพื่อยืนยัน กด 0 เพื่อฟังซ้ำ แล้วมันก็พูดซ้ำอีกรอบหนึ่ง ก็วางไปตอนแรก
ครับผม
นึกว่าเบอร์ขนส่ง ไอ้พอดูดีๆเอ้ยมันบวก62มันไม่ใช่ในไทยแล้วในไทยมันบวก66ถูกไหม นี่มันบวก62มันแล้วมันขึ้นเลยอินโดนีเซีย มาไกลนะ import อีกแล้ว <laughs> คราวนี้แล้วก็ import จากอินเดีย <laughs> ตอนนี้มา import จากอินโดนีเซีย ดีดีดี เครื่องร้อนนะเนี่ยสั่นใหญ่เลยเนี่ยฮะ <laughs> มึงแกล้งกูกูหนีมึงก็ได้
ครับ ตอนนี้สำหรับวันนี้ผมก็พาเด็กๆมาเล่นเส้นเล่น
<laughs> เล่นทราย
ทรายนะครับผม แล้วก็ได้เวลากางเต็นท์สำหรับนอนในคืนนี้ที่ริมหาดชลาทัศน์แล้วนะครับ โดยผมช่องไปตามลมกับพี่หิน Stone Camping เราก็ได้เก็บสัมภาระลงจากหลังรถนะครับ เพื่อที่จะทำการกางเต็นท์ครับ โดยที่เราได้ยืนเถียงกันอยู่สักพักหนึ่งสำหรับทิศทางในการกางเต็นท์ครับ จากนั้น เราก็ลงมือทำการกางเต็นท์กันครับสำหรับ Camping ในคืนนี้ อากาศในตอนเย็นๆนะครับ สดชื่นมากเลยครับ ไม่ร้อนและมีลมพัดขึ้นมาจากทะเล ทำให้บรรยากาศในตอนเย็น อากาศดีมากๆเลยครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้วนะครับ ผมกับพี่หิน Stone Camping เราก็ได้จัด กางเต็นท์ และเตรียมที่นอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค งั้นเราไปเตรียม ทำอาหารกันต่อเลยครับ ตอนนี้ ผมก็หมักไก่แล้วก็ก่อไฟเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ มีกิจกรรมย่างไก่ตรงนี้นะครับผม เย็นนี้ ตอนนี้ดวงอาทิตย์ตกข้างหลังเราครับผม ตรง ทางในชุมชนเมืองครับ ก็ผิดคาดนี้เช้าดวงอาทิตย์จะขึ้น ทางทะเลแน่นอนครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมีภาพดวงอาทิตย์ขึ้นให้มาให้ดูกันนะครับ ก็ติดตามรับชมต่อไปครับผม
พอฟ้าเริ่มมืดลง ผมกับพี่หิน Stone Camping เราก็ได้มานั่งพูดคุยกันถึงทริปต่างๆที่ผ่านมา และวางแผนสำหรับทริปต่อๆไป ก็คุยกันอย่างสนุกสนานครับ จนได้เวลาทานมื้อค่ำแล้วครับผม
แนะนำสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ ต้องการมาแคมปิ้งที่หาดชลาทัศน์นะครับ วันนี้ก็อากาศดีมากเลยครับผม อากาศดีมาก ลมพัดเย็นสบายเลยครับผม ก็ให้เพื่อนๆ เลือกเวลาที่จะมาแคมปิ้งหรือมาถ่ายรูปในตอนเย็นๆ บรรยากาศจะสวยมากเลยครับผมครับ ผมกับพี่หิน Stone Camping ก็ มาดูอากาศสถานที่ตรงนี้แล้วเหมาะแก่การแคมปิ้งครับ ก็เลยลงสมอตรงนี้ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรอให้ไก่ย่างสุกแล้วเราได้ ทานมื้อเย็นกันครับผม ครับสำหรับตอนนี้อาหารมื้อเย็นของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะมี ไส้กรอกครับ ตรงนั้นแหละ จะมีไส้กรอกแล้วก็ไก่ย่างนะครับผม โอเคครับงั้นเราไปกินไก่ย่างกันเลยครับ ครับสำหรับคืนนี้ ผมจากช่องไปตาม-รมณ์และก็พี่หินจาก Stone Camping เราก็ได้ทานมื้อเย็นกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะแยกย้ายกันเข้านอน แต่ว่าผมก็จะมาพูดถึงบรรยากาศโดยรวมของวันนี้และคืนนี้นะครับ ก็อากาศกลางวันก็ค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะครับ กลางคืนก็เย็นมากๆครับทำให้พวกเรารู้สึกผ่อนคลายและก็ ง่วงนอนกันแล้วนะครับผม
ตาพริ้มแล้ว
ครับผมครับ แล้วมันก็ดึกเริ่มดึกมากแล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณ ใกล้จะ4 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวเราก็จะแยกย้ายเข้านอน พี่หินมีอะไรจะฝากก่อนนอนไหมครับผม
ก็มีนิดนึงครับ เรื่อง เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ถ้าจะมา เชิญชวนเลยครับ แนะนำให้มากันนะครับ แล้วก็ ฝาก เรื่อง ความสะอาด นะครับ ทั้ง ทุกคนนั่นแหละนะครับสำหรับผมนะทุกคน ก็ ดูแลรักษาความสะอาดนะครับ จะได้สะอาดสะอาดตาด้วย แล้วก็ ขอให้ค่ำคืนนี้หลับฝันดีนะครับ
ครับ ก็อย่างที่พี่หิน Stone Camping บอกนะครับ ก็คือหาดชลาทัศน์ จังหวัดสงขลานะครับ เป็นอีกหาดหนึ่งที่มีความสวยงาม และสงบ ร่มรื่นมากครับผม สำหรับคืนนี้เราก็จะเข้านอนกันแล้วครับ แยกย้ายกันเต็นท์ข้างหลังแล้วนะครับผม
เห็นไหมเอ่ย
เราก็นอนข้างถนนกันครับคืนนี้ พรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่ครับผมฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดียามเช้าครับทุกคน ตอนนี้ ก็เป็นเวลาประมาณ6 โมงกว่าแล้วนะครับ ตื่นมาดูแสงพระอาทิตย์ยามเช้านะครับข้างหลังเราดู ที่หิน Stone Camping ครับ อากาศสดชื่นมากเลยครับ มานั่งดูคลื่น พัดเข้าฝั่งในยามเช้านะครับ ครับ ตอนนี้ ผมก็มี พี่โอ The Party Man และก็แฟนของเขานะครับ มาเยี่ยม มานั่งดื่มกาแฟกันตอนเช้าด้วยครับผม ก็เราก็นั่งคุยกันสักพักหนึ่งแล้วก็ มาเขาก็มาพูดคุยทักทายกันครับทำไมอะ
ครับ
ก็ตอนนี้อากาศก็ ดีครับ อาทิตย์ขึ้นแล้ว
อ๋อนี่มีกลางนี่เนาะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราก็จะนั่งคุยกันแล้วก็ดื่มกาแฟไปสักพักนะครับผม
ก็ได้เหรอ ดีครับเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
พี่สวัสดีครับ
ตอนนี้ ผมก็ส่งพี่โอ The Party Man กับแฟนแกกลับแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเก็บของเคลื่อนย้ายไป ที่อื่นต่อนะครับงั้นเดี๋ยวเราก็ไปเก็บของกันเลยครับ หลังจากที่เก็บของกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมช่องไปตามรมกับพี่หิน Stone Camping เราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม ครับ ไว้เจอกันใหม่ทริปต่อไปครับผม สวัสดีครับ